ทุกท่านคะ ปัจจุบันเรากำลังอยู่ในยุคดิจิทัล สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ คือโลกออนไลน์กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญในการดำรงชีวิตของเรามากยิ่งขึ้น และในตอนนี้ก็มีอาชีพใหม่ๆ เกิดขึ้นมาเป็นจำนวนมากสำหรับในคลิปนี้นะคะ ดิฉันจะขอมาแนะนำหนึ่งอาชีพในโลกออนไลน์ที่น่าสนใจ และเชื่อว่าคงไม่มีใครในที่นี้ที่แทบจะไม่รู้จักแพลตฟอร์มนี้ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็คือ TikTok นั่นเอง โอ้โหนะคะ ตอนนี้นะคะใครนะคะที่ชอบเล่น TikTok ชอบอัดคลิปวิดีโอทำ TikTok นะคะ ตอนนี้มีโอกาสในการรับรายได้แล้วนะคะ ซึ่งอาชีพนี้นะคะเราจะเรียกว่า TikToker หรือ TikToker นะคะเราจะบอกเลยนะคะ การเป็น TikToker เนี่ยคุณรับรายได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่คุณเนี่ยอัดคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ 15 วินาทีถึง 3 นาทีนะคะ ไม่เกินนี้นะคะทำคอนเทนต์อะไรก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
นั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดิจิไนแรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้ที่ตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูไกลการชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลงไปวะนะ เยอะเนอะ
ค่ะนี่ก็เป็นนะคะตัวอย่างคอนเทนต์นะคะ ก็สำหรับการเป็น TikToker นะคะ โอกาสในการรับรายได้เนี่ยมี 4 แบบค่ะ แบบที่ 1 นะคะ กรณีที่คุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ คุณสามารถที่จะ Branding สินค้าหรือ Tie-in สินค้าผ่านคลิปวิดีโอได้เลย ถ้าน่าสนใจก็จะเป็นโอกาสเพิ่มฐานลูกค้านะคะ และคนมาซื้อสินค้ากับคุณผ่านแอป TikTok อย่างที่ 2 ตอนนี้ TikTok เปิดโอกาสให้คุณสามารถยิง ad โฆษณาได้แล้วนะคะ ก็เป็นโอกาสดีๆในการโปรโมทสินค้าและบริการ แล้วก็เพิ่มฐานลูกค้าค่ะ อย่างที่ 3 นะคะ กรณีที่คุณนะคะสามารถทำคลิปวิดีโอได้เป็นไวรัลเป็นกระแสนะคะ แล้วก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเนี่ย ต่อไปนะคะก็อาจจะมีสปอนเซอร์นะคะ มาให้คุณรีวิวสินค้าให้นั่นเองค่ะ และอย่างที่ 4 นะคะ โอกาสรับรายได้นะคะ ก็คือจากการไลฟ์สดผ่านแอป TikTok นะคะ เพียงคุณไลฟ์สดนะคะ อาจจะไลฟ์ขายสินค้าหรือทำคอนเทนต์อะไรก็ได้ แล้วถ้ามีคนสนใจนะคะ แล้วคนคนนั้นนะคะเขาเติมเงินนะคะ มาแลก coins หรือว่าแลก virtual gifts และเอา virtual gift นั้นอ่ะให้กับคุณในระหว่างไลฟ์สด คุณสามารถเอา virtual gift ไปแลกเป็นเงินสดนะคะ ด้วยแอปพลิเคชัน PayPal นี้เลยค่ะ ก็นี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครฟังแล้วนะคะ รู้สึกมีกำลังใจนะคะ ในการเป็น TikToker มากขึ้นนะคะ ก็เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ไม่แน่นะคะ คุณอาจจะได้เป็นดาว TikTok ก็ได้นะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้หนูได้นะคะ ในช่อง YouTube นี้เลยค่ะ Mc Pangky Proudly Present นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ